สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ BMW Used Car สาขาพระราม สามชั้น สอง วันนี้นะครับผมก็มีรถดีๆนะครับมานำเสนออีกคันหนึ่งซึ่งจัดว่าเป็น Rare Item ได้เลยสำหรับ BMW ห้าสามศูนย์ i M Sport รหัส จี สามสิบ ต้องเท้าความนิดนึงนะครับ ซี ห้า เนี่ยปัจจุบันเนี่ย จี สามสิบ เนี่ยเป็น generation ที่ เจ็ด แล้ว ซึ่ง generation เนี้ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่าเรื่องโครงสร้างรถครับ ที่ปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัววัสดุจากเดิมที่เป็นเหล็กเนี่ยเป็นอลูมิเนียมผสมกับแมกนีเซียม ซึ่งทำให้น้ำหนักของรถเนี่ยลดลงมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม มันก็มีประโยชน์หลาย ๆ อย่างครับ ในส่วนของตัวความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับ อัตราการเร่งที่ดีมากขึ้น แต่สำหรับความพิเศษของ ห้าสามศูนย์ i M Sport คันนี้มันไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนครับ ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับไฟหน้านะครับ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Adaptive แอล อี ดี นะครับ สามารถปรับเลี้ยวองศาตามพวงมาลัยได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยที่สำคัญเลยจะเพิ่มในส่วนตัวระบบ High Beam Assist นะครับ เพิ่มระยะความส่องสว่างได้สูงสุดถึง ห้าร้อย เมตรเลยทีเดียว ในส่วนของตัวไตรหน้านะครับ ก็จะเป็นไตรหน้าแบบ Adaptive Air Flap นะครับ สามารถเปิดปิดเนี่ยได้ตามระดับความเร็วทำงานอัตโนมัติ พร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Surround View Camera นะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ เป็นในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยของรถ BMW ห้าสามศูนย์ i M Sport คันนี้ จะเป็นในเรื่องของตัวระบบเบรกครับ ซึ่งระบบเบรกตัวนี้จะแตกต่างกับระบบเบรกธรรมดาแน่นอนครับ ระบบเบรกตัวนี้ครับจะเป็นในส่วนตัวระบบเบรกแบบ M Sport นะครับ มี สี่ pot จับ ซึ่งถ้าเป็นกรณีของรุ่น Standard เนี่ยมันจะมีแค่ สอง pot เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยปลอดภัยแน่นอนครับหายห่วง เนื่องจากว่าระยะเบรกเนี่ยจะสั้นลงมากเลยทีเดียวสำหรับภายในนะครับของ ห้าสามศูนย์ i M Sport คันนี้นะครับภายในห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางมากนะครับ จะเห็นได้ชัดนะครับ ผมเนี่ยสูงมา หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรศีรษะเนี่ยก็ไม่ติด แล้วก็เท้าเนี่ยก็คือว่าสามารถยืดขับขี่ได้อย่างแบบว่ามั่นใจมากนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ในส่วนตัวซันรูฟนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเดียวนะครับที่มีซันรูฟนะครับ รุ่น Standard เนี่ยจะไม่มี ถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่อยากได้ในส่วนตัวซันรูฟเนี่ยจะต้องไปในส่วนของตัวเป็นพวกรถ e-drive แต่รถ e-drive เนี่ยเป็นรถไฟฟ้าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ แต่ผมมองว่าเครื่อง Standard เนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าหลายท่านได้แน่นอนครับสำหรับ ห้าสามศูนย์ i M Sport คันนี้อย่างแล้วก็ในส่วนตัว interior ภายในห้องโดยสารนะครับ ตัว Ambient Light เนี่ยครับมันสามารถปรับสีเนี่ยต้องบอกครับว่ามากมายเลยทีเดียวนะครับ จากสีฟ้าเนี่ยผมปรับมาเป็นสีเขียวละก็สีม่วงนะครับ ให้อารมณ์นะครับในเรื่องของการขับขี่ให้เหมาะกับอารมณ์ของลูกค้าในช่วงนั้นแน่นอนนะครับสำหรับสภาพภายในของคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าใหม่นะครับ แล้วก็สดจริง ๆนะครับ จะสังเกตได้นะครับ จากในเรื่องของตัวเบาะเนี่ยถ้าไม่มีรอยช้ำอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ถ้าเทียบกับรถปกติทั่วไปเนี่ยต้องถือว่าลูกค้าท่านเก่าเนี่ยดูแลรักษามาเป็นอย่างดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นในส่วนตัวคอนโซลที่มันเป็นในเรื่องของตัวลาย M Sport ถ้าซูมมาใกล้ๆนะครับ จะเห็นเลยนะครับว่าใหม่มาก ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ แม้แต่นิดเดียว ให้อารมณ์เหมือนได้รถใหม่ไปเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับ ไมล์แท้เพียงแค่ สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ พร้อม บี เอส ไอ ต่อเนื่องถึงปี สองพันยี่สิบสอง ที่สำคัญเลยนะครับ คันนี้ได้เป็น Ultimate Warranty นะครับ แบบไม่จำกัดระยะทาง เหมาะกับลูกค้าที่ใช้รถเยอะๆมากครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ bmw ห้าสามศูนย์ i M Sport คันนี้กับออปชันที่ล้นเหลือนะครับ ซึ่งราคาก็เบาๆครับ เพียง สองจุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้น นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากที่จะชมรถจริงสำหรับ ห้าสามศูนย์ i M Sport คันนี้ เชิญได้ที่ bmw Millennium Auto Used Car สาขาพระราม สาม ชั้น สอง นะครับ อยู่ติดกับ Home Pro ครับ ถนนพระราม สาม แต่ถ้าลูกค้าท่านใดเนี่ยที่สนใจรถยนต์ bmw รุ่นอื่น ทาง Millennium Auto Used Car สาขาพระราม สาม มีให้เลือกทุกรุ่นทุกแบบครับ ขอเพียงท่านติดต่อมาที่เบอร์นี้นะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี นี้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ผมต้องขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ